بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ เวลาว่างให้โอกาส หลังจากที่รู้สึกว่า ยุ่งอยู่กับการสอบของนักเรียนที่โรงเรียน ยุ่งกับการทำแผนปฏิบัติการ ยุ่งหลายๆเรื่องที่โรงเรียนจนไม่มีเวลาที่จะมา นำเสนอมา แนะนำวิธีการอ่านอัลกุรอาน ก็ จากตอนที่แล้วก็ นานทีเดียว ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ได้มีโอกาสโรงเรียนปิดเทอมแล้ว อินชาอัลลอฮ์ก็จะหาโอกาสหาเวลา มาแนะนำ ทั้งกิรออาตี เล่ม 1 2 3 ที่ยังค้างอยู่ แล้วก็อาจจะทำต่อไปจนถึงเล่ม 4 ใหม่เล่ม 5 ใหม่ จากคอมเมนต์ที่บอกว่าให้อ่านช้าๆอ่านหลายๆรอบอาจจะมีการมานำมา อธิบาย แล้วก็อ่านสาธิต ใหม่อย่างช้าๆ เพื่อประโยชน์ของพวกเราอินชาอัลลอฮ์ วันนี้ก็ <coughs> อยากจะแนะนำ เรื่องการอ่านฮัมซะฮ์วะซอล ฮัมซะฮ์วะซอล ฮัมซะฮ์วะซอลนี่พี่น้อง ลักษณะของฮัมซะฮ์วะซอลก็คือฮัมซะฮ์ที่นำหน้าคำเนี่ยลักษณะการเขียนและไม่มีเครื่องหมายเสียงก็คือไม่มีสระ จะเขียน ในรอซัมอุสมานีฮัมซะฮ์วะซอล เขียนเลขอลิฟนั่นแหละเขียนเป็นอลิฟแล้วก็ด้านบนไม่มีเขียนฮัมซะห์นะไม่มีเขียนฮัมซะห์ มีเขียนเป็นรูปเหมือนกับตัวซอสหัวของซอส แบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าฮัมซะฮ์วะซอล หรืออลิฟวะซอล แล้วแต่เราจะเรียก <coughs> ในรอซัมอุสมานีจะไม่เขียนอาอีอู ที่ฮัมซะฮ์วะซอลตัวนี้ จะไม่เขียน แต่มีหลักการอ่านของมันอยู่นะวิธีการใส่ มีหลักการอ่านก็คือ เริ่มกันเลยข้อที่หนึ่ง ถ้าหากว่า มีฮัมซะฮ์วะซอลอยู่นำหน้าคำ และจะต้องเริ่มต้นอ่านด้วยกับมัน นะไม่มีสิ่งอื่นมานำหน้า ไม่มีสิ่งอื่นมานำหน้าอย่างเช่นไม่มีวา ไม่มีวาวัลอ่านวัลไปเลยไม่มีบีถ้ามีบีก็อ่านว่าบิล ไม่มีฟาถ้ามีฟาก็อ่านว่าฟัล แต่อันนี้คือฮัมซะฮ์วะซอลเพรียวๆนำหน้า อยู่ขึ้นต้นที่เราจะต้องอ่าน แล้วหลังจากมันนั้นเป็นตัวลาม <coughs> ตัวของฮัมซะฮ์วะซอลไม่มีเขียนสระ <coughs> ตามหลังด้วยลามสุกูลมีลามตามหลังด้วยลามสุกูล <coughs> ตัวฮัมซะฮ์วะซอลตัวนี้จะต้องอ่านอัลเพียงอย่างเดียวเลยเนี่ย เขียนอย่างนี้ในกุรอานเวลาอ่านอย่างนี้มีคืออ่านว่าอัล ถ้า สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าหากว่าพยัญชนะหลังจากฮัมซะฮ์วะซอลเป็นลามเป็นลามนะอย่างอื่นไม่เกี่ยวเป็นลาม ฮัมซะฮ์วะซอลตัวนี้จะต้องอ่านอัลเพียงอย่างเดียวอ่านสระฟัตฮะห์เพียงอย่างเดียว ไม่อ่านอิลไม่อ่านอุล ตัวอย่างในอัลกุรอานก็คือ <coughs> นี่พี่น้องเห็นไหม ฮัมซะฮ์วะซอลตัวนี้ไม่เขียนสระแต่ว่าเนื่องจากว่ามีลามตามหลัง ให้อ่านว่าอัล <coughs> ตรงนี้อ่านว่า อัลลาซี อัลลาซี อัลอัลอ่านว่าอัล อัลลาซีละฮูมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎ์ วัลลอฮุอะลากุลลิชัยอิน ชะฮีด จุดที่เรากำลังอธิบายอยู่คือจุดแรกเลย ด้านหน้าไม่มีสิ่งไหนมานำหน้ามันอาลิฟ ฮัมซะฮ์วะซอลตัวนี้ไม่มีสิ่งอื่นนำหน้า ต้องเริ่มอ่านจากมันแล้วตามหลังด้วยลามเนี่ยต้องอ่านอัลอย่างเดียวอ่านว่าอัลลาซี ถึงมาดูอันนี้ก็อาลิฟอันนี้ก็คือฮัมซะฮ์วะซอลเช่นเดียวกันแต่ว่าเราไม่ได้เริ่มอ่านจากมัน เราอ่านว่ามุลกุสซามามุลกุสซามานะ มีสิ่งอื่นมีกูนำหน้า มีกู ก็อ่านว่ามุลกุสซามาวาติวัลอารดี อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้มีวานำหน้า วัลลอฮุ วัลลอฮุ เราอ่านว่าเราจะไม่อ่านตัวของฮัมซะฮ์วะซอลเพราะว่ามีสิ่งอื่นนำหน้า <coughs> สมมุติว่าตัวนี้เราจะเริ่มต้นอ่านตรงนี้ สมมุตินะ เราก็ต้องขึ้นด้วยอัสสมาวาติวัลอัรฎ <coughs> มาดูตัวอย่างที่สองเนี่ย ฮัมซะฮ์วะซอล มีลามตามหลังอ่านอัลอย่างเดียวอัลกอริอะห์ มัลกอริอะห์ อัลกออัลอัลกออัล อ่านว่าอัล พอประโยคพออายะที่สองเนี่ยมีมานำหน้าเราจะไม่อ่านมันแล้วไม่อ่านว่ามาอัลมาอัลกอเราจะไม่อ่านอย่างนั้นแล้วเราจะไม่อ่านฮัมซะฮ์วะซอล อัลกอริอะตุมัลกอริอะห์ อัลกอริอะห์ มัลกอริอะห์ <coughs> ตัวอย่างที่สามคือ ฮัมซะฮ์วะซอลมีลามตามหลังอ่านสระฟัตฮะห์อย่างเดียวเลยอันนี้ ก็ต้องอ่านว่า อันนะจมุสซากิบ อันนะจมุสซากิบ เนี่ยจุดที่เรากำลังอธิบายคือ จะอ่านอาหรืออีหรืออู ต้องอ่านอาเพราะว่ามีลามตามหลังอัน นะจมุสซากิบ ตัวอย่างต่อไป อัลลตีลัมยุคลักมิสลุฮาฟิลบิลาด อัลลตีลัมยุคลักมิสลุฮาฟิลบิลาด นะจุดนี้คืออัลลตีอ่านว่าอา ไม่อ่านอีไม่อ่านอูนี่คือข้อที่หนึ่งที่บอกว่า ฮัมซะฮ์วะซอลถ้ามีลามตามหลัง ให้อ่าน สระฟัตฮะตัวฮัมซะฮ์วะซอลอ่านสระฟัตฮะ ตัวอย่างอันนี้ เนี่ย หลังจากฮัมซะฮ์วะซอลมันคือตัวลามไหมไม่ใช่มันคือตัวไอน์ มันคือตัวไอน์แล้วมีกฎเหมือนกับมีตัวลามไหมล่ะ ก็ต้องไปดูกฎการอ่านเขาบอกว่า นี่คือ ข้อที่สอง <coughs> คำที่ไม่มีลามถ้าไม่ใช่ลามตามหลังให้ดูเครื่องหมายพยัญชนะที่สามนี่ฮัมซะฮ์วะซอลอยู่ตรงนี้นับหนึ่ง สองสาม นับพยัญชนะที่สามของคำนั้นน่ะที่มีฮัมซะฮ์วะซอลนำหน้าน่ะ หนึ่งสองสาม ถ้าหากตัวที่สามดอมมะมันก็อ่านดอมมะ ถ้าหากว่าตัวที่สามกัสรอมันก็อ่านกัสรอ ถ้าหากว่าตัวที่สามฟัตฮะ มันอ่านกัสรอ เอาใหม่นะ ให้นับตัวให้ดูตัวที่สาม ให้ดูสระของตัวที่สาม ถ้าหากว่าสระของตัวที่สามเป็นดัมมะ ให้อ่านดัมมะ สระของพยัญชนะที่สามเป็นกัสรอ ให้อ่านกัสรอ พยัญชนะที่สามมีสระเป็นฟัตฮะ ให้อ่านกัสรอสรุปแล้วอ่านได้สองอย่างเท่านั้นเองอ่านดัมมะ กับอ่านกัสรออ่านดัมมะเมื่อ ตัวที่สามเป็นดัมมะอ่านกัสรอเมื่อตัวที่สามเป็นกัสรอและเป็นฟัตฮะ นะ ทันไหมพี่น้อง ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง อ่านดัมมะเมื่อตัวที่สามเป็น เมื่อพยัญชนะตัวที่สามมีสระเป็นดัมมะ อ่านกัสรอเมื่อพยัญชนะตัวที่สามเป็นกัสรอและเป็นฟัตฮะ มาดูตัวอย่าง <coughs> นี่ หลังจากฮัมซะฮ์วะซอลไม่ใช่ตัวลาม ให้ดูพยัญชนะ ตัวที่สามว่ามีสระเป็นอะไร นับหนึ่ง ตัวฮัมซะฮ์วะซอลสองตัวหลังจากมันสามตัวถัดมาตัวที่สามนี่แหละ ดูสระเป็นฟัตฮะเขาบอกว่าถ้าเป็นฟัตฮะให้อ่านกัสรอตรงนี้ต้องอ่านว่าอิอลามู อิต้องอ่านว่าอิ ต้องอ่านเป็นกัสรอในกุรอานรอซัมอุสมานีจะไม่เขียน สระแต่เราต้องดูเอาเองต้องจำเอาเองตรงนี้ต้องอ่านว่าอิอลามู อันนัลลอฮะชะดีดุลอิกาบิวะอันนัลลอฮะฆอฟูรุรเราะฮีม อิอลามู ต้องอ่านว่าอี เนื่องจากสระ ของพยัญชนะที่3เป็นฟัตฮะอันนี้อ่านว่าอิกรอ อิกรอบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก อิกรออ่านว่าอีอีเพราะว่าตัวที่3คือตัวรอนี่อ่านสระฟัตฮะ ดูให้หมดเลยตัวอย่างที่ เกี่ยวข้องกับ ฮัมซะฮ์วะซอล1 2 3ตัวที่3ตัวบาสระกัสรอก็อ่านสระกัสรออิตตะบิ อิตตะบิมาอูฮิยะอิลัยกะมิร็อบบิก ลาอิลาฮะอิลลาฮู วะอะริดอานิลมุชริกีน จุดที่จะเอาคือตรงนี้ อิตตะบิ อิตตะบิมา อิตตะบิมาอูฮิยะอิลัยกะมิร็อบบิก นะ ตัวที่3สระฟัตฮ์กัสรอ อ่านสระกัสรอตัวฮัมซะฮ์วะซอลอ่านสระกัสรอ ตัวอย่างต่อไปก็เช่นเดียวกัน1 2 3พยัญชนะที่3คือตัวจีมอ่านสระกัสรอ ตัวฮัมซะฮ์วะซอลก็อ่านสระกัสรอตรงนี้อ่านว่า อิรจิอู อิลา อะบีกุม อิรจิอู อิรอ่านว่าอิร อิรจิอู อิลา อะบีกุมฟะกูลูยาอะบานา فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. อิรจิอู ต่อไป1 2 3ตัวที่3สระดอมมะ ตัวที่3พยัญชนะที่3อ่านสระดอมมะเขาบอกว่า ในหน้านู้นน่ะอย่าลืมหน้านู้นหน้าที่อธิบายน่ะเขาบอกว่าถ้าดอมมะก็อ่านดอมมะด้วย ตรงนี้ไม่อ่านอิง นูนที่ตามหลังฮัมซะฮ์วะซอลเนี่ย ไม่มีเครื่องหมายสุกูล เป็นอะไรหลังจากตัวนูนสุกูลเป็นตัวซอซอ ก็แสดงว่าเป็นอิคฟาพออิคฟาปุ๊บต้องหน่วงเสียง ไม่อ่านว่าอิง ไม่อ่านว่าอังอังไม่มีอยู่แล้ว อิงกับอุงอ่านอันไหนให้ดูตัวที่3 1 2 3ตัวซอ สระดอมมะ ถ้าตัวที่3สระดอมมะ ฮัมซะฮ์วะซอลก็อ่านดอมมะ อุงต้องอ่านว่าอุงนะ อุง ซุรหน่วงเสียงเพราะว่าเป็นอิกฟา อุงซุรกัยฟะยัฟตะรูนอะลัลลอฮิลกะซิบ انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا ตัวอย่าง น่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้ว ตัวที่3 1 2 3ตัวเคาะเคาะมีสระเป็นดัมมะต้องอ่านเป็นดัมมะ อุดคุลูฮา อุดอุดตัวดาลเป็นกอลกอละก็ต้องมีเสียงสะท้อนกอลกอละอุดคุลูฮาบิสลามินอามินีน อุดคุลูฮาบิสลามินอามินีนมินอามินีนตรงนี้เป็น อิซฮาร์ไม่หน่วงเสียงนี่คือ หลักการอ่านฮัมซะฮ์วะซอลนะสรุปแล้วก็คือฮัมซะฮ์วะซอลเนี่ย ถ้าเราต้องอ่านเริ่มต้นด้วยฮัมซะฮ์วะซอล ให้ดูตัวที่ตามหลังถ้าเป็นลามให้อ่านสระฟัตฮะห์อย่างเดียวเลย ถ้าไม่ใช่ตัวลามให้ดูพยัญชนะที่3พยัญชนะที่3สระดอมมะห์ฮัมซะฮ์วะซอลอ่านสระดอมมะห์ ฮัมซะฮ์ ตัวพยัญชนะที่3อ่าน สระกัสรอห์และฟัตฮะห์ให้อ่านสระกัสรอห์ นั่นแหละ ตัวอย่างที่เป็น ประโยคในกุรอาน ที่เป็นประโยคยาวๆก็น่าจะมีอยู่ท้ายๆเล่มนี้ แต่ว่าเราจะ สิ้นสุดการ อธิบายในเรื่องนี้เพียงเท่านี้ นะ มีตัวอย่างมีการอธิบายก็คงน่าจะเพียงพอ ก็หวังว่าเราจะได้รับประโยชน์จากการอธิบาย เรื่องการอ่าน ฮัมซะฮ์วะซอล ซึ่ง <coughs> ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่อ่านอัลกุรอาน ที่เป็นรอซัมอุสมานีอินชาอัลลอฮ์มันจะช่วยเราให้เราเข้าใจและก็อ่านรอซัมอุสมานีได้ดียิ่งขึ้น ก็วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์